ทำเวลา
สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก ในหมู่บ้านหินขาวมาจับหมาป่ากันค่ะทุกคน แต่แล้วก็ ไม่รู้นะว่าเราจะเล่นได้แค่ไหนแล้วนะครับผม วันนี้เราขอรับของก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เจ็ดสาม
อ่า รับจ้า ได้ชุดซูเปอร์แมนมาแล้ว <laughs> นี่นะทุกคนเรามาจับกัน ว้าว ได้ผมใหม่ มาเปิดลุ้นกัน อ้าว
ไม่หกตัว
หนูดอก
หกตัวที่มันมา
ไปกันค่ะ เราหมายเลขสอง มาเรารู้กันว่าเราจะเป็นหมาป่าหรือเราจะเป็น หมู่บ้านชาวบ้านกัน เอ๊ะ เราย้ายไปไหนอะ อ้าว เราเป็นหมาป่าจ่าฝูงซะงั้น บู หืม หมาป่า อ๋อ เราก็อยู่หมายเลขสองเหมือนเดิมเอาใครดี
เลือกเลือกให้น้ำหนักตั้งแต่ที่ห้าตัว
อ่ะ หมาป่าจ่าฝูงที่แบบ
เป็นที่ห้า เลือกไหม โอ้ยหอเรือใต้
นี่เหรอ โอเคอ่ะ อ่ะก็อ่ะฮะฮะ
ขาตัวไป
อ่ะ
รอบประตูรถ
อ่ะเจ็ดก็ได้อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ทำความสะอาด มันจะไปสู่นั่น
เจ็ดก็ได้อ่ะ สองดีเฮ้ย อืม
เขาเรียกแม่นี่ไต่ขึ้นข่อย
อือฮึ
ลวกลวกอยู่ เขาเขาติดแล้ว ได้แล้ว หาตายแล้ว
นักล่าหัวหมาย หมายเลขห้าเป็นนักล่าหัว ส่วนหมายเลขเจ็ดเป็นปากแดง
เออ เออเออ
สามไม่เท่าเก้า เก้าเพื่อนเรานี่หว่า มันจะแทงไงต่ออ่ะ เราดี สามแม่ผัวไอเด้ง เราดีแน่นอน สิบสองบทอะไร ไอเด้งจะมีผัวละ เราแม่มดกลุ่มเก้า เปิดเบอร์ไหนก้าวมามืด ขังด้วยจ้า เฮ้ยหมาฝัน โยนเกมเฮ้ยโยนเกม เฮ้ย เหลือสิบดิ สิบสามไหม อ้าว ก็ต้องขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
แล้วบอก ไป